ຮ້ອງແມ່ຫຍັງ? ຂຶ້ນລົດແລ້ວນີ້ກໍຊິນອນແລ້ວບໍ່ນັ້ນນະ? ກໍໂພດວ່າເຈົ້າກະຖອດແລ້ວລູກເກີບນະ. ຖອດເກີບແລ້ວ. ມານັ່ງນີ້ ມານັ່ງນີ້ ແມ່ຊິຖາມ ລູກຊິໄປໃສນີ້? ໄປ.
ລູກໄປພໍ່ນຳ.
ຮະ?
ລູກໄປນຳປ້າ.
ນີ້ມານັ່ງນີ້ ມານັ່ງທຸຈ້າກ່ອນ ມາທຸຈ້າກ່ອນ.
ທຸຈ້າ.
ໂດຍ.
ໄຫນທຸຈ້າຢູ່ໃສລູກ? ຢູ່ໃສ?
ສະບາຍດີເດີປ້າລຸງເອີຍ ພາວາສະໜາຂີ່ລົດກ່ອນມື້ນີ້ ພໍ່ບຸນຊິໄປລ້າງລົດ. ຢາກຮູ້ປະ? ມານັ່ງພີ້ລູກ ມານັ່ງພີ້ ເລັວໆ.
ມາອີກໄໝລູກ ມາ ມາອີກໄໝ?
ມາພີ້ກ່ອນລູກ. ລູກຊິໄປໃສ ແມ່ຊິຖາມ. ຮະ? ລູກຢາກໄປໃສ? ບໍ່ ລູກຢາກໄປໃສ? ບໍ່ລູກ.
ລູກໄປ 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 ລູກໄປ.
ໄປໃສ?
ລູກໄປວຽກ.
ລູກໄປວຽກ.
ລູກໄປເກືອປາ.
ເອີ ຢາກໄປເກືອປານະ.
ຕົກ ຕົກຂຸມ.
ຕົກຂຸມ.
ຕົກຂຸມເລີຍ.
ເອີຍ.
ບໍ່ໄດ້ແມ່ຈ່ອຍຂຸດນະ.
ພາລົດພາກັນດື້ເນາະ.
ຫື?
ລົດພາດື້ເນາະ.
ພາພໍ່ສະບາຍດີເດ້. ພາພໍ່ບຸນສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ບ້ານຊິໄປ
ພໍ່ບາຍດີ.
ບ້ານຊິໄປໃສ?
ພໍ່ບາຍດີ.
ສະບາຍດີນະ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ພາພໍ່ວ່າໃນສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
FC
FC
ທຸກໆທ່ານ
ທຸກໆທ່ານ
ຍິນດີຕ້ອນຮັບ
ຍິນດີຕ້ອນຮັບ
ເຂົ້າຊ່ອງແມ່ຈ້ອຍເດີ.
ຊ່ອງແມ່ຈ້ອຍເດີ.
ເຂົ້າມາເມືອງວາດແດ່ເດີ.
ຊ່ອງເພື່ອນບ້ານເດີ.
ປ້າລຸງເອີຍ.
ປ້າລຸງເອີຍ.
ຮັກບ້ານຫຼາຍໆແດ່ເດີ. ຮັກບ້ານໜ້ອຍໆ ຮັກນານໆເດີຈ້ະ. ຮັກປ້າລຸງຢູ່ ຮັກປ້າລຸງຢູ່ ຈຸບໆຢູ່ ຮັກກ່ອນ.
ໄປ
ເບິ່ງລູກເບິ່ງ.
ພໍ່ໂດດຄລິບບໍ່? ຍັງບໍ່ແລ້ວບໍ່? ໂອ້ຍ ມັນແຕກນະ ຫາ ມັນແຕກຂອງພໍ່ນະ. ພໍ່ໄປໄວ້ພານພຸ້ນ.
ບໍ່ຈົກລູກ ບໍ່ຈົກ ເບິ່ງ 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 ເບິ່ງ.
ລູກກໍນັ່ງນິ່ງໆ ດີກວ່າ.
ມາ ພໍ່ຊິເປີດໃຫ້ດົມ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ.
ໃຜເປັນລົມນະ?
ໃຜເປັນລົມ?
ຈຶ່ງດົມຢາລົມນະ. <laughs> ໂອ້ຍ ໝິ່ນເດ້ ໝິ່ນຂີ້ດັງພໍ່ບຸນຢ່າງນີ້. <laughs> ໝິ່ນໄດ້ບໍ່? ອ່ະ ນັ່ງ ນັ່ງພຸ້ນ ນັ່ງພຸ້ນໄປ ເບິ່ງ ນັ່ງເຈັບໆ ເບິ່ງ. ອ່ະ ເອົາຂາມາເຈັບໆແຫຼະ.
ບຸນໝິ່ນ.
ໝິ່ນ
ແມ່ນ ແມ່ນບໍ່?
ບຸນໝິ່ນ.
ໝິ່ນບ້ານ.
ໝິ່ນເຮົາ.
ໝິ່ນບ້ານບໍ່ອາບນ້ຳ.
โอ้ย เราล้มให้ เราล้มแน่ เราน้องแง่นนะ น้องกินฮอดฮะ วาดกระต่ายวะ เห็นบ่กระต่ายในท้องฟ้าวะ
กระต่าย กระต่าย
เห็นนะกระต่ายนะ
ใส่เสื้อผ้าพวก
เออ แม่นบ่กระต่ายโตยังนะ นกบ่ นกบ่
ใช่
มา
ใช่
บาย
ว้าย
บาย บาย เสื้อผ้าพวก
ตายทั้งผ้าผู้
เออ นายเสื้อผ้าแท้
เออ
ไอ้ข้าเจ้าโตย่านแท้นะ
ย่านแท้ อันนี้มันบ่ได้
ชวนป้าลุงไปนำติ ไปเกือปลานะ ป้าลุงค่ะ ไปนำบาดบ่
โอ้ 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 อ่ะ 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 อ่ะ
เนี่ย ได้บาดเนี่ย แล้ว
เธอรู้อะไรอ่ะ อันนั้นล่มๆ นะฮะ ล่มนะฮะ ล่มนะ หนาวปะ หนาวปะ เย็นอยู่ปะ ฮะ รถพ่อบุญสิคาบ่บัดนี้
ถ้าบุญรถคาบ่
ฮะ คาบ่ลูก
บ่คาหรอก พี่ดอก นายจ่อยขุดอะไรพี่ดอก พ่อบุญเหยียบเฮ็ดแล้วจัก
พ่อบุญเหยียบเฮ็ดจัก
เสียงหยังวะ
เสียงกันจ้องแม่นบ่ มันสั่นแบบนั้นบ่นั่นได้
พ่อดื้อเนาะ
ดื้อแล้ว เราขับรถขี่อยู่ยังมาดื้อเลยนะ แพงดิ
รถตา รถเดชา
ฮะ ไปปลดลงลูกว่าบ่หลังนี่ได้ม่วนเด้ แย่แท้ แย่แท้ นั่งจิ๊บเจ้าลูก บ่เจ็บบ่แบบนั้น นั่งมานั่นน่ะ เบิ่ง เบิ่ง จ้องไผลูก ฮะ
มวยติดตูดควัน
บอกยับออกนะแม่เจ้า
ยับออกแม่ บัดปิ๊กปิ๊ก บอดปิ๊กไก่นะ พอปิ๊กปิ๊กเนี่ย
โอ้ย ใช่ป่ะเพิ่น ดีใจแล้วเนาะได้ไปนี่เนาะ มาดีใจบ่ ฮะ ขอบใจพ่อบุญแม่บัดนี้ เราพาไป ว้าย ว้าย ไปติ๊งหน่องบ่ ฮะ ติ๊งหน่องมาเนาะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
บ่ลูก
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ปวดหัว
โอ้ย โอ้ย อ่ะ นั่งดีๆ ลูก นั่งดีๆ นั่งดีๆ ป่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เออ เออ นั่งตักไว้ดีๆ หันเก็บเอาแม่แพรน่ะ หล่นน่ะนะ
เฮ้ย
มันเช็ดมูกบาดนะ เบิ่งแข้วตำได้ลูก เบิ่งแข้วตำปอกได้ ยิงแข้วกระจอยอยู่ ดีใจ
อี
จ้า
เออ อี วาสนาเอ้ย
มื้อเช้านี่กันซื้อเกี๊ยว มื้อเช้านี่สามดวง ยกโป้ 18,000 ปีกายนี่คือว่า 25 คือสิขายลดลงวะ แล้วขายผิดบ่
อึ๊บ
เฮ้ย
อึ๊บ
บ่แซงเฮ็ดกำแพงใหม่อีกวะ
โอ้ ว่าเอาเงินนี่บ่แสน
น้ำท่วมเฮือนเราเด้
หลายบ่แสนนี่
น้ำท่วมเฮือนเราเบิ่งหนึ่ง
เจ็ด เจ็ดรถเต่า
บ่เซ็ตกะยาแพ้เฮานะ เมียไปเซ็ตมุกละ มานั่งกับแม่คือนะ ตามแถวปักนะ
นอนมาเชนี่
ไหน
มาไปป้าไหนล่ะ
โอ้ สิขับรถไปเองบ่
เงินรถดิเขียนว่า
ฮะ ลูกจะขับรถไปเองบ่ พ่อบุญนี่คือนานมาแท้ ไปปะได้บ่
อ้าย
ขับรถไปเองบ่
ไปบ่ลูก
ไป ไปดิ
ไป ไปใช่ลูก
เว้น
ไปเว้น ไปยังไป
เว้น
เออ เออ เออ
อึ๊บ ว่าสิไปเว้นบ่ลูกบ่
บ้านไปเว้น
ว่าสิไปเว้น
โอ้ย เจ้าของมัน
มึงอย่ารถข้างหน้าบ่ลูก ใส่สันเลย ให้ลูกเก็บแล้ว ไหนเลิกเจ็บแล้ว กล่องแล้วเฮียพุ่นน่ะ
หมดละตาย
บ่ ตั้งๆเหมือนฉันบ่ ก็จะเอาหาโพดมาปก <laughs> เสียอยู่ใจบ่เสียเนาะเสียกลางทางเนาะก็ได้ ดิมๆก็บ่ได้ จับไหมลูกจับไหม จับไว้เลย ไป ต่อ ไป ไป คืองามแต่พี่ใจที่เฉยแล้วเจ็บมาหอดเซเว่นแล้ว เดี๋ยวจับมือแม่อีก ใช่ป่ะเพื่อน ขาเซเว่นก่อนเนาะเดี๋ยวจังไปจอบคุ้มเนาะ จังซื้อขนมไปต้อนคุ้มเนาะ ขาเซเว่นก่อน เบิ่งแม่ไปนั่นไป บ่ได้มาแต่หล่นนะได้ ไปย่างไป ไปใช้ขนมนะ ติ้งน้องเบิ่งเฮ้ยหนุ่มๆแพ็คหนึ่งเขาได้เคยอยู่นี่เฮ้ย นี่
นี่ให้ดอก เอ้ยมันมีแล้วลูก
นี่สิมันมี นี่นะ แพ็คหนึ่งเขาได้ปลานี่นะ180,000บ่นี่นะ บ่ แพ็คหนึ่งบ่
58
58นี่นะมีเบิดจ้ารุ่นนี้ก็มีแล้วบ่นี่ นี่51บ่พอแม่นบ่ อันนี้ก็จืดบ่ปะ จืดบ่หรือรสบ่ อันนี้เลย กล่องสีเข้มๆแน่ฮะนะ หวานบ่ มีหลายแล้วมันคุณไปลูกไปเอาขนมไปไม่ไหวได้ ไปคำได้ค่ะปรีนหน่อยได้ค่ะ เรียกเอาตัวละเอายังไปผักคุ้มนะ
เอาไหม
เอาพอหิวตะกร้านี่ พวกนี้ดูคอยนั่งเมืองค่ะ ว่าสิเอาน้ำหยังเด้ไปฝากคุ้ม
เอาน้ำเล่นเอามาหนัก
เอาตัวใด
เอาตัวหนัก
ตัวนั้นล่ะ
พี่น้ำแม่มักพี่น้ำแม่มักพี่
พอแล้ว
พี่น้ำแม่จอยมักนะ
เอาตัวไหนลูกเบิ่ง
พอแล้ว
เบิ่งพอจะเปิด
พอ เอาไม่ได้หรอก
โอเคเบิ่งมาเอายังบอกมา
พอเอาหลอกบดีนะพอ
เสนอราคาพิเศษ
ขวดหนึ่งจ้า
ลูกค้าไปอยู่ภาคใต้เนี่ย
เอาแล้ว
พอบอกเอาลูกบอกเอาโอ้ยสินะ
ไป ลูกจะเอาน้ำยัง ลูกบ่กินนะ
กิน
ลูกบอกกิน ลูกเอานุ่มเปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวพี่นุ่มเปรี้ยวพี่
ผมเรียกนุ่มนี่
ดีลูกมามีไหม
บ่แม่บ่อยากน้ำนั่นนะเย็นแขวนั่นนะ นี่เลือกเอาเลยเลือกเอาเลยนี่ นี่เลือกเอานี่
ไหน
ป้าขวดหนึ่ง58บ่ปลานี่นะ กินมีแห้งบ่ปะบ่เมื่อยบ่ <laughs> ฮะ กินแซ่บซื่อๆผู้นุ่มเปรี้ยวคุณเอาลูกไปเอาไหม
ได้น้ำเปรี้ยว เอาบ่ เอาบ่
เออเอาแพ็คหน่อยเออ เอาให้ปลาเปล่าแล้วลูกปลาเลย
เอาลูกมา
พอแล้วนะ
ไป โอ้ย มาเลย
มาเลยเอาว่าใส่กล่องเนี่ยลูกเอาลูกชิ้นเลยลูกมากินลูกชิ้นใส่ก็กันชื่อคืออยู่ไทยมื้อนั้นนะ ใส่ก็ ลูกชิ้นปลาว่าลูกชิ้นไก่มื้อนั้นนะกันชื่อมื้อนั้นนะ บ่มีวะ
เบิดแล้ว
เบิดบ่ ฮะ อันนี้เอสะ โมเมนต์ตรงนี้เนาะ โอ้เย็น ไปเอาขนมพี่มาเอาขนมพี่
เอาอ่ะ
ได้แต่ตัวอย่างละสเอาตัวประเภทเด้อนี่ว่าลูกอยากกินน้ำ
นี่ก็บ่ได้มีเนี่ย
ฮะ บ่ได้มีพริก แบบนั้นในสปะแบบยาวๆนะ แซ่บกว่าแล้วกัน เอื้อยแล้วหลีหมูแล้วไปเว็บไป ไปเว็บไปเว็บ มาพี่มาพี่แม่จะเอาขนมปังให้นี่ บ้านมาเด้อเอา มาไว้ ไปยัง มาพี่ลูกมาพี่ มาไว้มาไว้มาไว้ มาพี่มาพี่มาพี่ บดอะไรลูก นี่มีเท่านี้เรียกเอา หมดแล้ว เอาตัวนี้บ่ เอาบ่แบบนี้
ตัวนี้นี่
หรือเอาแบบนี้บ่ เอาแบบนี้ดีกว่า แม่กินบ่เบิดน่ะ มันหวานแฮงน่ะ ไป เอาข้าวโพดนะ ไปให้พ่อ อุ้ย เพิ่นยิงก่อนลูกอะ เพิ่นให้อะ เพิ่นให้อะ
ใส่เบิด
คุ้มเนี่ย อ่านเก็บมา มีคุ้มอยู่บ่
มีคุ้มบ่ ปี๊บปี๊บ
ไปคุ้มบ่ว่างเนี่ยมันจะ ไปคุ้มบ่ว่างเนี่ยมันจะ ล้มไหมลูก ล้มไหม ล้มไหม